ณอนาคตอีกแสนไกล ในสหัสวรรษที่ 41 มีเพียงสงครามเท่านั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอชุด วิธีการเล่น Warhammer 40K Kill Team ครับ Warhammer 40K คือเกมสงครามที่มีsetting เป็น grimdark ในอนาคตอันห่างไกลที่มีเพียงแต่สงครามเท่านั้น เมื่อมนุษยชาติจะต้องเอาตัวรอดจากจักรวาลที่โหดร้าย และต้องรวมตัวกันเป็นปึกแผ่นในนามของ Imperium of Man เพื่อขยายอำนาจและปกป้องเผ่าพันธุ์ของตัวเอง จากสิ่งต่างๆ อันโหดร้ายในจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นเอเลี่ยนเผ่าต่างๆ ที่ถูกเรียกว่าเซนอส อาทิเช่น เนครอน เผ่าเครื่องจักรไม่มีวันตาย ทิรานิด ฝูงห่าสัตว์ประหลาดที่ต้องการจะกินทุกสิ่ง ออก เผ่าพันธุ์ที่โหยหาแต่สงคราม การต่อสู้ และความรุนแรง หรือแม้แต่พวกมนุษย์ด้วยกันเอง ผู้หันหลังให้กับ Imperium of Man แล้วไปบูชาเทพแห่ง Chaos ทั้ง 4 ที่ถูกเรียกว่า Traitor หรือพวกทรยศนั่นเอง แต่แม้ว่าสงครามจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน กองกำลังพลกี่ฝ่ายจะเข้าปะทะกัน มันไม่ได้ตัดสินเพียงแค่ว่ากองกำลังฝั่งไหนที่จะแข็งแกร่งกว่า บางครั้งการส่งคนไปเพียงไม่กี่คน ท่ามกลางกองทัพที่ต่อสู้กันนับล้าน ก็อาจเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะของศึกครั้งนั้นได้เลย และหน่วยเล็กๆที่ถูกส่งออกไปนั้นมีชื่อว่า Kill Team Kill Team คือทีมเล็กๆ ที่ถูกส่งออกไปปฏิบัติภารกิจต่างๆ ตามคำสั่ง ที่ต้องไปต่อสู้เอาตัวรอด และพยายามเพื่อที่ทำให้เป้าหมายสำเร็จให้ได้ โดยภารกิจต่างๆมักจะเป็นภารกิจที่ส่งกองทัพไปไม่ได้ทำเพียงได้ส่งคนออกไปไม่กี่คนเท่านั้น เช่น ภารกิจแทรกซึม จารกรรมข้อมูลของฝ่ายตรงข้าม หรือวางระเบิดเพื่อทำลายจุดยุทธศาสตร์ของศัตรู เป็นต้น คนที่อยู่ใน Kill team นั้นมักจะเป็นทหารผ่านศึก หรือทหารยอดฝีมือที่มีความสามารถโดดเด่น โดยพวกเขาจะได้รับอุปกรณ์ชั้นดีต่างๆ เพื่อทำให้ภารกิจมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น ซึ่งนี่แหละก็คือสิ่งที่ทำให้ Kill Team นั้นค่อนข้างจะแตกต่างจากเกมหลักอย่าง Warhammer 40K แทนที่เราจะได้ควบคุม unit และ miniature นับร้อยตัว เราจะได้ควบคุม Kill team ของตัวเองที่มี miniature เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น เหมือนกับหน่วย SWAT ที่ออกไปทำภารกิจ แต่ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆตามภาษาเกมเมอร์ก็คือ Warhammer 40K จะเหมือนกับเกม Battlefield ส่วน Kill Team นั้นจะเหมือนกับเกม Rainbow Six Siege Kill Team จะถูกส่งออกไปทำภารกิจในสถานที่ต่างๆ ที่มีแต่ความโหดร้าย และอันตรายที่เรียกว่า Kill Zone ซึ่งพวกเขาจะต้องทำภารกิจที่ได้รับมาให้สำเร็จเพื่อชัยชนะ แต่ก็ใช่ว่าการเดินทางจะไม่มีอุปสรรค เพราะ Kill team ของศัตรูก็มีเป้าหมายไม่ได้แตกต่างกัน ดังนั้นหากคุณเล่นเกมนี้ คุณจะต้องวางแผนและใช้กลยุทธ์ที่ดีที่สุด เพื่อคว้าชัยชนะมาจากฝ่ายตรงข้ามให้ได้ ไม่ว่าจะแลกด้วยชีวิตของคนในหน่วยก็ตาม เพราะการที่จะชนะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณสังหารศัตรูไปเท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าภารกิจของคุณจะสำเร็จไหมต่างหาก สำหรับใครที่สนใจจะเริ่มเล่น Kill team คุณจะต้องมีอย่างน้อย 4 อย่างนี้ก่อน 1. Miniature และกฎของ Kill team นั้นๆ เช่น ถ้าคุณซื้อกล่องเริ่มต้นอย่าง Octarius เขาก็จะมี Miniature ของฝ่าย Veteran Guardman และ Ox Commando มาให้ ซึ่ง Miniature แต่ละตัวจะเรียกว่า Operative ส่วนกฎและความสามารถของ Operative นั้นจะอยู่ในเล่มนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้อยากซื้อกล่องใหญ่ แต่เล่น Warhammer 40K อยู่แล้ว ก็สามารถเอา Miniature ต่างๆ มาเล่นได้ด้วยเช่นกัน โดยสามารถดูกฎและความสามารถได้ในเล่ม Compendium ได้เลย 2. Combat Gauge หรือเรียกบ้านๆว่าไม้บรรทัดก็ได้ครับ มันคือที่วัดสำหรับเกม Kill Team แต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอก แต่มีก็ดีกว่าแหละ 3. Kill Zone จะเล่นกัน แต่ถ้าไม่มีสนามมันก็กระไรอยู่ โดยพื้นที่ที่จะเล่นกันนั้นจะต้องมีพื้นที่อยู่ที่ 30 คูณ 22 นิ้ว ส่วนพวก terrain หากใครยังไม่พร้อม ผมก็ขอแนะนำพวกบล็อกไม้จากเกมถล่มตึกมาใช้แทนก่อนก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ซึ่งตอนแรกๆผมก็ใช้อย่างนี้เหมือนกัน 4. สุดท้ายคือลูกเต๋านั่นเองครับ ลูกเต๋านั้นก็เปรียบเสมือนตัวแทนแห่งโชคชะตา มันคือร่างอวตารของความเป็นไปได้บนโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับลูกเต๋า ไม่ว่าจะยิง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 ตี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 หรือทำภารกิจ มันก็ขึ้นอยู่กับลูกเต๋าที่คุณทอย เพราะไม่ว่าคุณจะวางแผนได้เมฟคิงๆขนาดไหน หากเราทอยได้แต่1หรือ2ตลอดเวลา แล้วศัตรูทอยได้5กับ6รัวๆเนี่ย ใครมันจะชนะได้ฟะ ดังนั้นเรื่องการดูโหงวเฮ้งลูกเต๋าที่รู้สึกมันเข้ากับคุณกับเรื่องดวงเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเลือกซื้อให้ดี เอาละเรามาดูกันที่ Combat Gauge หรือไม้บรรทัดของเราก่อนดีกว่า เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีสัญลักษณ์ต่างๆอยู่บนไม้บรรทัดด้วย ซึ่งจะมีอยู่ 4 อย่างคือ สามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม และห้าเหลี่ยม ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้ก็คือตัวแทนของระยะนิ้วนั่นเอง สามเหลี่ยมเท่ากับ 1 นิ้ว วงกลม 2 นิ้ว สี่เหลี่ยม 3 นิ้ว และแน่นอนว่าห้าเหลี่ยมก็จะต้องเป็น 6 นิ้วนั่นเอง ซึ่งวิธีวัดก็ง่ายๆ อย่างเช่น เราอยากรู้ว่าวงกลมมันระยะเท่าไหร่ ก็วางทาบด้านวงกลมไปเลย นี่ก็คือระยะของวงกลม ส่วนห้าเหลี่ยมนี่ก็ดูไม่ยากเลย ทาบไปทั้งอันได้เลย บางครั้งในกฎมันจะมีตัวเลขอยู่ด้านหน้า เช่น การเดินของ Custodian Guard ตัวนี้ ตรงนี้เขียนว่า 3 วงกลม ซึ่งนั่นก็คือระยะเดินสูงสุด แล้วก็ทาบไปได้เลย 3 วงกลม อ้อ ดูดีๆด้วยนะ เรื่องการวัดระยะการเดินเนี่ย ผมจะแนะนำให้ หากเราเริ่มวัดจากหน้าของ base แบบนี้ เราห้ามขยับเกินไม้บรรทัดแบบนี้ เช่นเดียวกัน หากเราเริ่มที่ท้าย base แล้วก็ไปวางหน้าไม้บรรทัดได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้คลิปหน้าเราจะมาดูวิธีการอ่าน Data Card กัน ตอนนี้ทาง Games Workshop ก็ปล่อยกฎของ Kill Team แบบย่อๆมาให้โหลดฟรีกันแล้ว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าอยากชวนใครมาเล่นก็กดแชร์กันได้เลย ถ้าอยากดูคลิปต่อหรือคลิปใหม่ๆก็กด sub ไว้ได้เลย สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม